สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยุทธ JO2 Official นะครับ มาดู ต่างๆไหว้ท่าเตะขากรรเชียง เอาพี่เนปะ เหมือนเก่าเหมือนเดิมแหละครับพี่น้องมา ดูเด็กๆฝึกท่าต่อไปนะครับ ฝึกเตะขากรรเชียง จับบอร์ดตีขากรรเชียงเนาะครับ นี่ปลายเท้าพี่เนปลายเท้า ยกปลายเท้าขึ้นหน่อย ปลายเท้า พี่ตังเยี่ยม สะโพกสะโพก พี่ตังสะโพกยืดสะโพกหน่อย ตังยืดสะโพกหน่อย พี่ว่าไง พี่ว่าไงพี่ยืดขาให้สุดปลายเท้าแล้วก็สะบัดข้อเท้า จากที่เราคว่ำหน้าตีขาฟรีสไตล์ใช่ไหม ทีนี้เรานอนหงายขึ้นเหมือนกัน เตะขาเหมือนกัน ตอนแรกเราคว่ำหน้าตีขาเมื่อกี้ใช่ไหม ทีนี้เรานอนหงายขึ้นแล้วก็ตีขาเหมือนคล้ายๆท่าฟรีสไตล์นั่นแหละแต่เรานอนหงายขึ้น แขนตรงหน่อยแขนตรงหน่อย ข้อศอกตึงๆข้อศอก ตั้งข้อศอกยืดไป ยืดแขนให้สุดเลยยืดไปอีก ยืดแขนไปข้างบนอีก ข้อศอกตึง ปลายเท้าอย่าเก่ง ปลายเท้ายกขึ้นอีก นั่นแหละไปลูกไปเกือบได้แล้ว พี่พีเอาใหม่แขนตรงๆยืดให้สุดแขน ยืดให้สุดแขน อ้าวตีขามาเร็ว เตะขามาเตะขามา อ๊บ แขนตรงๆลูกแขนตรงๆดีขยับเร็วๆหน่อย ไปกลับไปใหม่กลับไปใหม่ ไป ตีขาไปนู่น ถอยมา เตะขาไป เตะขาไปอึ๊บ ได้ ไปนี่ เอาลมเข้า ดันออกทางจมูกนะ อากาศปะเอาไหม ไปพี่นี่ พร้อมยัง เตะเท้ามาใหม่ อึ๊บ มา ยาวเลยยาวเลยยาวเลย นั่นแหละขาตรงๆลูกขาตรงๆอ่ะเป่าลมหน่อยเร็ว เป่าลมก่อน เป่าลมก่อนเป่าลมก่อนวางบอร์ดไว้ข้างบน อ้าวใส่แว่นตาเป่าลมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เยี่ยมมาก